ลองไปค้นในครัวดูนะฮะ นี่คือกระเพาะปลาเก่า เขาให้ราคา หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งล้าน
หลักล้าน
ถ้าบ้านผมมีเนี้ยมาขายเฮีย
ครับ
กี่บาท
อันนี้ก็แปดขีดแปดขีดก็แปดหมื่น
แปดหมื่น บาท เขายอมซื้อไปในราคาอะไรครับ
ยี่สิบล้าน
ยี่สิบ ล้าน
Everest Business Camp รุ่นที่ สอง หลักสูตรพัฒนาเจ้าของกิจการยุคใหม่ กับ สาม คีย์หลักของการเดินทางสู่ยอดเขา Sustain Growth Exit เปิดรับสมัครแล้ววันนี้รับจำนวนจำกัด
อ่า นี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ kongstory ครับ ผมก้องครับ
ครับผมผมยุทธครับ
เราอยู่ที่
วงเวียนยี่สิบสอง
นี่ครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะ มีธุรกิจมานำเสนอครับ คุณอยากทำธุรกิจไหมขาดสภาพคล่องหรือเปล่า ต้องการเงินหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านใช้ไหม ถ้าคุณเป็นครอบครัวคนจีน และที่บ้านมีครัว ในครัวนั้นอาจจะมีกระเพาะปลาซ่อนตัวอยู่ก็ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เสนอตอนลงทุนกับกระเพาะปลาเก่าครับ
เพาะปลา
<laughs> พี่ยุทธเคยเจอเปล่า
งงๆเหมือนกันนะ
ที่งงและอยากจะทำ อี พี นี้ขึ้นมาคือว่าเพื่อนๆเคยผ่านขับรถผ่านนั่งรถผ่านเดินผ่านไหมป้ายที่บอกว่ารับซื้อกระเพาะปลาเก่าเหล้าเก่าของเก่ารับซื้อถึงที่ราคาสูงเดี๋ยวหาว่าไม่จริงนะฮะไอ้ที่เห็นข้างบนนั่นนะครับหน้าตามันเหมือนอะไรวะพี่ยุทธ
ไม่เหมือนกระเพาะปลาที่เราเคยกินนะ
เออนี่คือกระเพาะปลาเก่าเขาให้ราคา หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งล้าน
หลักล้าน
หลักล้านลองไปค้นในครัวดูนะฮะได้ยินว่าคนที่รับซื้อเนี่ยพอเวลาคนเขาไปค้นในบ้านปรากฏเฮ้ยเจอเว้ย
อ๋อ เราไปขายเงี้ยเหรอ
มีห้าอัน
โอ
อันละห้าพัน
้
สองหมื่นห้า เดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะวันนี้ลงทุนกับกระเพาะปลาเก่าหน้าตาเป็นแบบไหนและเขารับซื้อจริงหรือเปล่าเหตุผลเราถึงมาถึงที่นี่วงเวียนยี่สิบสอง
ครับผม ครับ
แล้วก็คุณพลอยโปรดิวเซอร์ให้มายืนกลางถนนเฮียสมศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญนั่ง
kongstory ครับโอ
เชิญนั่ง ครับเชิญนั่ง้เชิญนั่ง
เขาบอกว่าถ้ามีกระเพาะปลาเก่ามาคุยกับเฮียสมศักดิ์ได้จริงไหมครับ
ครับจริงครับรับซื้อ
ทุกแบบทุกชนิด
ใช่ครับ
อ่า
นะฮะ
ผมเอามาให้ดูเฮีย
<laughs> นี่อะไรเนี่ย
เป็นปลากระเบนโบราณ
<laughs>
ไม่ตลกด้วยความคิดนี่ความคิดคุณยุทธคุณยุทธนี่ครับ
เนี่ย
ถ้านะฮะเราเป็นครอบครัวคนจีนนะครับถ้าที่บ้านเรามีครัวแล้วในครัวเรามีกระเพาะปลาอยู่เนี่ยเฮียสมศักดิ์รับซื้อจริงไหมเฮีย
รับซื้อ จริงครับ
ไอกระเพาะปลาที่รับซื้อกระเพาะปลาเก่าคืออะไรครับหน้าตาเป็นไงฮะ
ถุง ถุงลมปลาไม่ใช่กระเพาะปลา
อ้าวแต่เขาเขียนเนี่ยรับซื้อกระเพาะปลาเก่าอะฮะ
ใช่เขาเขียนเพราะว่าสมัยโบราณผู้ที่นำเข้ากับศุลกากรไทยคนจีนแท้กับคนไทยแท้คุยกันไม่รู้เรื่องก็เลยเข้าใจว่าเป็นกระเพาะของปลาไอ้ปลานี่ก็คือปลาที่มีถุงลมถ้าเราหมายความเป็นภาษาไทยๆก็คือปอดเขาต้องขึ้นมาจิบน้ำถึงจะดำลงไปใช้จะหมดก็ขึ้นมาจิบน้ำใหม่เป็นเฉพาะสายพันธุ์
ปลาสายพันธุ์นี้จะขึ้นมาหายใจไอ้ปลาชนิดนี้มันมีชื่อปลาว่าอะไรบ้างครับ
อ่า ถ้าเรียกภาษาสากลเขาเรียกปลาคอต
ปลาคอด
ปลาคอต
ปลาคอดปลาคอด
ถ้าเรียกแบบง่ายๆที่แปลง่ายก็คือภาษาไทยก็มีกระพงแดงหรือกระพงขาวทะเล
กระพงแดงหรือกระพงขาวทะเล
อ่าน้ำลึกพวกนั้นนะตัว
น้ำลึกเพราะมันต้องขึ้นมาจิบน้ำ
อ่า ใช่
ลึกขนาดไหน
วัดไม่ถูก
ไม่ถูก
<laughs> ความลึกไม่ได้
เข้าเรื่องเลยเลยว่ะซื้อตั้งแต่กี่บาทกี่บาทมูลค่ามัน
เป็นพันถึงเป็นหมื่นเป็นแสน
เป็นล้านมีไหม
มีครับ
เป็นล้านก็มี
อ่า
ถ้าเราเป็นคนจีนโบราณ
อ่า
แล้วมีอย่างนี้คิดว่าในบ้านจะมีเขาเก็บไว้ตรงไหนเขาเก็บไว้ตรงไหน
ครับ สมัยโบราณมันถูกซื้อมาโลไม่กี่พันหรือว่าโลไม่กี่ร้อยแล้วเขาเก็บแล้วแฝงที่ไม่ได้ครัวเขาต้องการให้มันเก่าถ้าสีมันเปลี่ยนมันเก่ามันเก่าแล้วมันจะไม่เหม็นคาวเวลาตุ๋น
เออ ครับ นี่คือกระเพาะปลา
ถุงลม
เอาใหม่นะครับพูดให้ถูกนะครับนี่คือถุงลมปลาหรือที่เขาเขียนกันว่ากระเพาะปลาเก่าเนี่ยเหรอแล้วมันถูกแขวนไว้ไงแขวนไว้ในบ้าน
<laughs> ใช่ ตรงนั้นมาเนี่ย ใช่แฝนอย่างนี้เจาะรูแล้วแฝนเชือกเอาไว้
เฮียถ้าบ้านผมมีเนี่ยมาขายเฮีย
ครับ
กี่บาท
ใหม่หรือเก่าต้องดู
เก่าอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
จะรู้ได้ไงไม่เห็นของ
เอา เขาก็ประมาณประมาณน่ะ
<laughs> มันต้องใหญ่ด้วยนะถึงได้ราคาเล็กก็ไม่ได้ราคา
เออเอาเท่านี้ อ่ะเอาเท่านี้เท่านี้เท่านี้กี่บาท
อันนี้ก็แปดขีดแปดขีดก็แปดหมื่น
แปดหมื่นบาท
นี่แหละถ้ายังไม่ได้ผ่าที่เขาอยู่ในท้องปลาเป็นอย่างนี้
อยู่ในท้องปลา
ใช่เป็นถุงลม
คือถุงลมปลาฮะ
เนี่ย นี่มันนี่มันผ่ามาแล้ว
อย่างนี้เฮียดูรู้ป่าวว่ากี่ปี
สิบแปดปีแล้ว
สิบแปดปีเฮียดูรู้เลยเหรอ
ก็อยู่กับผมมาสิบแปดปี
อ๋อ
<laughs> ตอนซื้อมามันไม่รู้เมื่อไหร่แต่อยู่กับผมมาสิบแปดปีแล้วนะ
อ๋ออยู่กับเฮียมาสิบแปดปีแล้วเขาเลือกกี่บาท
อ่า ไม่แพ้ตัวนี้เพราะน้ำหนักมันได้ไง
อ๋อคือดูที่น้ำหนักครับและอีกแบบนั้นคือก็เป็นแบรนด์หลายแบบ
เหมือนกันฮะคนละประเทศนี่มาจากหน้าน้ำเวียดนาม
หน้าน้ำเวียดนามอ๋อปลามันตัวเล็ก
นี่ไงผ่าจัง ไม่เล็กนะถ้าตัวนี้แปดขีดตัวนี้ตัวปลาเขาสองร้อยกว่าโล
พอๆกัน โอ้แล้วเนี่ยครับ
หกสิบโล
หกสิบโลก็ใหญ่นะ
ใช่
ไอ้นี่ขายไงฮะ
นี่โลสามหมื่นเอง
โลละสามหมื่น
ขีดละสามพันสามขีดก็เก้าพัน
แล้ววิธีการว่าอันไหนมีมูลค่าถูกกับแพงดูที่ตรงไหน
ดูที่สายพันธุ์ปลามาจากประเทศไหนแพงสุดหน้าน้ำฮ่องกงหมาเก๊าประเทศจีนเพราะว่าเขาเริ่มกินจากแถวนี้ก่อนแล้วตอนนี้ปลาสายพันธุ์นี้สูญพันธุ์แล้ว
ทำไม อ๋อ เคยซื้อแพงสุดที่เวลาคนเดินมาว่าไม่รู้อีโหน่อีเหน่เดินมาเลยเนี่ยเจอโป๊เชในบ้านมีของดีในบ้านนี่แพงสุดเท่าไหร่เงี้ย
หกหลักถึงเจ็ดหลัก
หกหลักถึงเจ็ดหลักหลักแสนหลักล้านเพราะว่ามันหาไม่ได้อีกแล้วเนาะ
ใช่
ต้องกี่ปีขึ้นไปมันถึงจะมูลค่าเนี่ยเฮีย
มันเป็นสายพันธุ์เฉพาะแถวหน้าน้ำ
ก็เหมือนนักนักเล่นผ้านะแต่เขาบอกว่าอ๋อพิมพ์นี้คนเขาไม่เล่นกันอ๋ออันนั้นพิมพ์นั้นคนเขาเล่นกัน
ใช่ <laughs> อ่าหาไม่ได้
แล้วตั้งแปดสิบปีหาไม่ได้แล้วคนมาขายเฮียเยอะไหม
เยอะ
แล้วเฮียให้เงินสดปะ
สดครับ
ให้เงินสดเลยเหรออันนี้เราได้รู้จักกันแล้วนะครับว่ากระเพาะปลาเก่า
อืม อืม
หรือถุงลมปลาหน้าตาเป็นแบบนี้สรรพคุณของมันเนี่ยเราทานไปเพื่ออะไรครับ
อืม สร้างเม็ดโลหิตแดงให้ร่างกายที่มาเสริมให้ตัวเราเองผู้หญิงก็ผิวจะดีเพราะเลือดสร้างให้เม็ดโลหิตแดงมีเลือดเนี่ยพอเรามีเลือดดีมันก็อะไรก็ดีหมดผู้ชายก็กินได้
ครับ แล้วแข็งนี่กินไงเฮีย
ตุ๋นฮะ
ตุ๋น
เอามาหั่นเป็นแผ่นแบบนี้ซื้อแบบนี้ก็ไปตุ๋นเลยสบายไม่ต้องไปนั่งเฝ้าย่างหั่น
อ่ะ อ๋อ แล้วไปตุ๋นตุ๋นนี่เป็นไงเอาใส่
ใส่น้ำตุ๋นสามชั่วโมงห้าชั่วโมงแล้วแต่กับสายพันธุ์ปลาอย่างตัวนี้พวกนี้สายพันธุ์แก่แข็งนี่ก็ชั่วโมง
หกชั่วโมงเอาใส่น้ำไปตุ๋นแล้วต้องใส่ยาจีนอะไรป่ะ
ใส่เขาเรียกอะไรเกากี้อ่ะ
เก๋ากี้แดงๆอะนะ
นั่นแหละ
แล้วก็ซดเลย
อาทิตย์ละสิบสองแผ่น
อาทิตย์ละสิบสองแผ่น
ครับ
กินทุกวันหรือกิน
ไม่อาทิตย์กินสักสองครั้งก็พอแล้วอย่ากินเยอะ
อาทิตย์หนึ่งกินละสองพันครั้งละสิบสองแผ่นไหนๆเจอตัวจริงแล้วขอดูแบบตัวเบญจภาคีได้ไหม ตัวแบบหายากๆอ่ะเก็บไว้นานๆอ่ะขอดูได้ไหมขอร้องเลยนะนะขอร้องนะขอดูหน่อยนะ
<laughs> ได้ <laughs>
ที่อยากจะทำนี่คือเพื่อเป็นความรู้ว่าอันนี้ก็เป็นธุรกิจแขนงหนึ่งแล้วกันเนาะแล้วหน้าตามันก็เหมือนเหมือนกันนะแล้วแล้วมันก็เป็นถุงลมเลยแล้วเฮียรู้ได้ไงมันเป็นของปลาสายพันธุ์ไหนฮะปลา
พวกเรือเรือเรือที่เขาจับปลาเนี่ยค่อยผ่าแล้วเขาจะรัดรัดหัวบีบคนละคนละพันกัน
นี่คือวิธีการที่ผ่าปลาแต่ละชนิด
อัน น่า นี่นี่แมงกะลาก็คือเอามาจากปากีสถานนี่ฮ่องกงนี่ฮ่องกงฮ่องกงหมาเก๊านี่
อันนี้ฮ่องกง อ๋อเขากินเขากินเนื้อหรือกินน้ำมันนะ
กินเนื้อหมดเลยกินน้ำได้ไงโอ้โหของแพง
กินเนื้อ กินตอนไหน
ตอนท้องว่างตอนเช้าตื่นมา
อันนี้กี่ปีครับ
เราห้าสิบ
หมายถึงห้าสิบปีอยู่ที่เฮียหรือมันเกิดมาห้าสิบปี
เกิดมาห้าสิบปีแล้วอย่างต่ำ
เกิดมาห้าสิบมูลค่ามูลค่าถ้าตั้งราคาเหมือนมีคนเอามาขายเฮียเนี่ย หนึ่งโล
ถ้ามูลค่ารวมๆแล้วหนึ่งโลต้องน้ำหนักอย่างนี้นะ
โลละสองล้านหก
อ่า
ก็ขีดละสองแสนแล้วตุ๋นทีนึงต้องใช้กี่กี่ขีดอะ
ตุ่มนี้ก็เราครึ่งขีดเอง
อ๋อตุ๋นทีนึงก็ครึ่งขีดแล้วครึ่งขีดครึ่งขีดกินได้กี่ถ้วย
ถ้วยเดียว
ถ้วยเดียว
คนเดียว
เวรกรรม นี่นะ
<laughs>
เมื่อกี้ในฮ่องกงก็เลยก็เลยราคาสูงเอาของปากีสถาน
นี่ราคาตลาดโล
หกแสนหกเฮียบอกว่าคุณผู้หญิงกินบำรุงเลือดเผื่อว่ามีน้องก็ทานตอนท้องคลอดเสร็จก็กินแต่ถ้าผู้ชายกินเนี่ย
คือมันสร้างเม็ดโลหิตแดงใช่ไหม
เออ
มันเม็ดโลหิตแดงมันจะเป็นสร้างเม็ดโลหิตขาวเม็ดโลหิตขาวมันก็ไปสร้างอสุจิมันก็เลยชกได้ตลอด
ความ วัดไม่ถูก
<laughs> อันนี้เรื่องจริงนะ
พูดได้เลย อ๋อเป็นความเชื่อคนโบราณเอาตัวเฮียเลยนะไอ้ที่เฮียเคยรับซื้อแพงสุดเท่าไหร่
พาเขาไปซื้อนะคนซื้อพออยู่ต่างประเทศ
ครับ
เราแค่คนจับมาชนกัน
เขายอมซื้อไปในราคาอะไรครับ
ยี่สิบล้าน
ยี่สิบล้านปลาอะไรวะเฮียโอ้โทษครับปลาอะไรครับ ไอปลาหน้าน้ำฮ่องกงเหรอ
ฮ่องกงเนี่ยอ่ะ
กี่ปีแล้วเฮีย
สิบสองแล้ว
สิบสองปีที่แล้วนี่ตอนนี้ถ้าเกิดมีอย่างนั้นอีก
มันไม่ใช่มันน้ำน้ำหนัก
น้ำหนักอ่ะน้ำหนักเท่าไหร่
ตัวนั้นเขาได้โลครึ่ง
โลครึ่งมันต้องมันอยู่ในปลาน้ำหนักเท่าไหร่เฮีย
ตัวนั้นสองร้อยสี่สิบโล
น้ำหนักสองร้อยสี่สิบโล
ครับ
อายุนานขนาดไหน
เขาเก็บไปนานแล้วนะทุนเขาเจ็ดพันห้าเอง
อย่าเพิ่งนะ ซื้อกระเพาะปลาไว้ในบ้านเจ็ดพันห้าโอ้รู้อะไรไม่รู้สู้รู้งี้เนาะ
เขาไม่เขาคิดคิดไม่ถึง
เมื่อกี้เห็นแบบแนบไปตรงนั้นกวางกันนี่อะไรเจียโป้กัน
อันนี้สร้างเม็ดโลหิตแดงเขาฟางกินให้เลือดลมวิ่งบำรุงไตแต่ว่าให้เลือดลมเราวิ่ง
เนี่ยอันนี้เอาจริงก่อนเดี๋ยวจะมีดราม่าถูกกฎหมายเปล่า
ถูกกฎหมายครับ
ทำไมเขากวางถูกกฎหมายอ่ะ
เรานำเข้ามา
อ๋อเป็นกวางนำเข้า
ฟาร์มเมืองไทยก็ถูกกฎหมายเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขา
เขามีฟาร์มกวาง
เขามีฟาร์มฟาง
อ่ะขอดูหน่อยจับได้ไหมเฮ้ยมันมีเฮ้ย
ครับได้เลยสบายเลย
มันมีขนด้วยอ่ะ
มียังไม่ได้ขุด
มีขนด้วยมีขนด้วยสรรพคุณคือ
บำรุงเลือดลมให้วิ่ง
อ่ะอย่างนี้เขาขายยังไงเฮีย
ขายเป็นตำลึง
ตำลึงอ่ะหนึ่งเอออยากรู้เมตริกนี่มากเลยหนึ่งตำลึงเท่ากับน้ำหนักอะไรครับ
นะ น้ำหนักสาม มสิบเจ็ดจุดห้า กรัม
หนึ่งตำลึง สามสิบเจ็ดจุดห้า กรัมเป็นกี่ชั่ง
ครับ ไม่ถึงช่าง
ชั่งหนึ่งเท่าไหร่
สิบหกตำลึงถึงจะหนึ่งช่าง
ตำลึงหนึ่งกี่บาทนะ
พันฮะ
พันห้าเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
แล้วไปกินยังไง
ตุ๋นห้าชั่วโมง
นี่คือธุรกิจที่มีอยู่อย่างช้านานในประเทศไทยของเรา
อืม
ก็เป็นความเชื่อ เป็นสิ่งที่เขาขายกันอยู่ เป็นธุรกิจที่มีอยู่แล้วตั้งแต่โบราณ
ตั้งแต่โบราณนะใช่ครับ
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการชมแต่นี่คือธุรกิจที่มีอยู่จริง
ครับ
มีมูลค่าจริง ที่มันมีมูลค่าก็เพราะว่าอายุมันยาวนาน
ครับ
มันเลยตีราคาไม่ได้ และสำคัญที่เห็นอยู่นี้ไม่ได้ผิดกฎหมายเพราะถูกนำเข้ามาหรือว่ามาจากฟาร์มเท่านั้น
อืม ครับ
ส่วนใครจะชอบหรือไม่ชอบอย่างไรก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ครับ
งั้นวันนี้ก็ขอบคุณเฮียมากๆเลยนะครับ
ครับ <laughs>